กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพี่ๆซุมเจ้ารวมถึงเพื่อนๆท่านอื่นนะทุกภาคของประเทศไทยพี่ๆทางด้านสปป.ลาวเพื่อนทางด้านสปป.ลาวนะเพื่อนบ้านเราก็มีนะครับกราบสวัสดีนะอาจารย์หินติล้อปลาสล็อตมาเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> โอ้โหวันนี้มันต้องเอามันเข้าเราไหมอ่ะ
哭乜鬼嘢啊？佢就撐我啲靚牌。
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่านะร่วมหัวจมท้ายไปกับพี่ๆที่ให้ผมไปแก้แค้นกับเกมนะผีคาร์บอยแล้วก็กูก็เจ็บตามเคย
斬翻我隻後喺度，問你驚？
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ใช่คนจริงครับ
看到你的牌了哦。
นะครับอ่ะวันนี้ขอโยกย้ายมาที่เกมมาจองเวย์ 2และการอีกหนึ่งเกมที่อยู่ในดวงใจแอดเจมรองจากสาวถ้ำทำเงินเดี๋ยวมาดูดิว่านะจะเข้าท่าเข้าทีหรือเปล่าจริงเนี่ยแอดเจมกดไปแล้วแหละนิดหน่อยนะครับคือยิงเติมมา 1,500 นะรอบนี้แล้วก็มันบวกไป
好歹让我吃一个嘛。
260นะไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ทุนมา 1,700 แล้วกันนะดูทรงดีอัดทำคลิปแม่งเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกัน
新来的是
เดี๋ยวล้างหน้ากระดาน bet 10ไปนี่แหละนะเดี๋ยวมีขึ้น bet 20ให้เห็นแน่นอนนะครับพี่ๆถามมานะครับว่าไอ้เจมไม่เสียดายเหรอที่เล่นเสียไปวันเอาจริงๆเนี่ย ถ้าไอ้เจมเอา ไอ้คลิปที่มันเสียมาลงให้พี่ดูเยอะๆพี่จะช็อกยิ่งกว่านี้นะ จะช็อกยิ่งกว่านี้ฮะเพราะว่าไอ้ที่เสียมันเยอะเหมือนกันครับ ไอ้ที่เสียนี่ไม่ใช่น้อยๆนะเสียรอบละ500เสียรอบละ1,000อยู่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆครับเพียงแต่ว่าแอดเจมไม่ได้เอามาลงในช่อง YouTube ให้ดูเฉยๆก็เอาลงแค่ คลิปที่มันบวกอะนะครับ พวกความสนุกความบันเทิงนะเอาบอกก่อนแล้วกันก่อนเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ วันนี้มีกิจกรรมนะติดตามกันให้ดีแล้วก็อย่างหนึ่งครับแอดเจมไม่ได้ชักชวนนะครับให้มาเล่นหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดี รบกวนดูเพื่อความสนุกความสุขความบันเทิงของพี่ๆเท่านั้นนะครับ
大家小心，我听牌了。
นะไม่ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะเราต้องพูดนิดนึง <laughs> แอปแดงเขาไม่ชอบ YouTube เขาไม่ชอบเดี๋ยวโดนแบนแค่นั้นเอง นะครับส่วน นะกิจกรรมที่ให้พี่ๆแฟนพันธุ์แท้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีกิจกรรมที่แอดเจมไม่ได้โพสต์ลงใน Twitter นะ
我受不打噻。
จะมีกิจกรรมที่แอดเจมไม่ได้โพสต์ลงใน Twitter นะครับ
五条。
ปรากฏว่าคนที่ดูคลิปจนจบโดยไม่กดข้ามเนี่ยเขาก็ทำกิจกรรมกันได้เห็นไหมนี่แหละสมควรได้รับเครื่องหมายแฟนพันธุ์แท้ นะครับโอเคไหม แล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยมีเรื่อยๆอยู่แล้วครับอย่างวันนี้ก็มีติดตามกันให้ดีแล้วกันนะครับโอเคไหม ไป พี่ๆที่ เล่นกิจกรรมเมื่อวานเนาะที่เฉลยไปนะครับกิจกรรมคนดูเขารู้กันเดี๋ยวเจมถามว่า เจมถามว่า อะไรวะ <laughs> ลืม <laughs> แอดเจมหยุดงานวันไหนปกตินี่หยุดวันไหนนะแอดเจมหยุดงานวันอาทิตย์ได้1วันนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเจมก็ทำนะครับโอทีนะล่วงเวลาไปเลยนะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแหละนะ เพื่ออนาคตครับตอนนี้เรายังมีเรี่ยวแรงที่จะทำก็ทำไปเถอะนะ ไม่ได้ หวังว่าจะทำไปตลอดชีวิตถูกไหมเก็บเงินเก็บทองออกไปทำธุรกิจตัวเองหรือหาสิ่งที่มันได้ ผลตอบแทนที่มันเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้เราพอมีแรงเราก็สู้ไปฮะเนี่ยแหละครับชีวิตฮะไม่มีอะไรง่ายครับสำหรับการใช้ชีวิตบอกเลยไม่ได้เกิดบนกองเงินกองทองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันต้องสู้จริงๆฮะไม่สู้ก็จบแค่นั้นเอง นะสนุกกับมันครับยังไงก็ต้องพยายามสนุกกับมันเข้าใจแหละว่ามีเรื่องเครียดนะเข้าใจแหละทุกคนมีเรื่องเครียดมีเรื่องซีเรียสทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวงานเองหรือผู้ร่วมงานหรือว่าหัวหน้าระดับหัวหน้าขึ้นไปอะไรแบบนี้นะมีเรื่องให้คิดให้เครียดอยู่ตลอดครับทุกคนแอดเจมรับประกันแล้วคนที่เขามีตังค์เยอะๆเนี่ยนะแอดเจมเคยคุยเคยรู้จักอยู่ก็หลายคนนะครับไม่ใช่เขาไม่มีปัญหานะโอ้โหปัญหาเขาก็เยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาอะ เหมือนจะได้ตังค์เยอะจริงแต่นะครับเขาอาจจะไม่ได้เล่าปัญหาที่เขาเจอให้เราฟังเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนมีปัญหาตามสเกลของตัวเองเนาะ ถือว่าเล่าสู่กันฟังเนาะมาคุยกันแบบว่า นะจริงๆเนี่ยพี่ๆก็คุยกับไอ้เจมได้นะเรื่องชีวิตเรื่องอะไรเงี้ยคุยกันได้หมดครับทางด้านข้อความในTwitter หรือ X ของไอ้เจมหินติดล้อได้เลยนะถือว่าแชร์กันไอ้เจมก็
东园一点红，
เป็นมนุษย์ธรรมดาคนนึงนะครับทำงานมนุษย์เงินเดือนนะ ถ้ามันไม่ค่อยทำเงินก็ต้องหาทางทำเนี่ย YouTube เนี่ยแอดเจมถึงบอกว่าพี่ๆช่วยกันดันแอดเจมด้วยนะจ๊ะกราบขออภัยในบางลีลา แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ๆที่ร่วม Subscribe ร่วมกิจกรรมกันตลอดมาเนาะเพราะว่าแอดเจมเองไม่ได้ให้พี่มาร่วมกิจกรรมหรือช่วยกด Subscribe YouTube ช่วยดู YouTube นะอย่างเดียวนะแอดเจมก็ ตอบแทนพี่ๆได้เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก400-500นะตอนนี้นะหมายถึงตอนนี้นะแต่ในอนาคตเนี่ยอย่างที่แอดเจมบอกฮะไม่เข้าว่าแล้วไง อย่างที่แอดเจมบอกครับว่าถ้าเกิดว่ามันเปิดรับโฆษณาได้ในช่อง YouTube หรือมีสปอนเซอร์เข้ามาจริงๆเนี่ยนะฮะหรือมีสปอนเซอร์เข้ามาจริงๆเนี่ยแอดเจมจะเอารายได้ส่วนตรงนั้นนะครับมาแบ่งให้พี่ๆแน่นอนเชื่อแอดเจมแอดเจมไม่ใช่คนขี้เหนียวนะครับจริงๆเนี่ยได้มา1,000 1,000กว่าแบ่งพี่ๆ500เนี่ยแบ่งได้อย่างที่แอดเจมทำมาตลอดนะครับการแบ่งปันมันดีอยู่แล้วนะอันนี้พูดกันตามตรงไม่ได้ขี้เหนียวอย่างนั้นเนี่ยถ้าพี่ช่วยแอดเจมแอดเจมช่วยพี่ๆแน่นอนไม่ต้องห่วงนะต่างคนต่างช่วยกันนะมีน้อยกินน้อยร่วมกันได้มีเยอะก็กินเยอะร่วมกันแค่นั้นเองอ่ะดูทรงแล้ว เหมือนมันจะฝืดๆนิดนึงนะพูดก็พูดเถอะ เหมือนมันจะฝืดๆนิดนึงนะแล้วก็ free spin ก็ ยังไม่เข้าเลยนะ <laughs> ใครหว่านพืชไม่หวังผลใครเล่นไม่หวังกำไรไม่มีหรอกฮะมีทุกคนนะครับเพียงแต่ที่เจมเสียไปเมื่อวานเนี่ยเราก็มันทำอะไรไม่ได้นะ
东园一点红。
จริงๆฮะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า เราจะไปควบคุมตัวเกมได้ไงอ่ะ ใช่ไหมเอาหน่วงโอ้โหหน่วงไม้สุดท้ายก่อนหมด หน่วงแบบนี้ขึ้นเลยดีไหมจ้า <laughs> ขึ้นเลยดีไหม bet ยี่เนี่ย เอาดิ
一品哦。
เพื่อมันจะดี <laughs> อย่างน้อยๆก็มีอยู่ 1,500 อะไรในมือตอนนี้ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นโอ้โหอุตส่าห์บวกไป250เลยนะก่อนอัดคลิปนะ มาเลยจ้ะยินดีต้อนรับทุกแรงกระแทกว่าแต่มาว่าแต่เข้าอย่าเลยป้ายเป็นพอเข้า free spin ให้เจมหน่อยเรียบร้อยอย่าอุ้ยเกือบเลยป้าย มาครับผมมาดอกแรกขออย่าให้เกลือนะ bet 20ดอกแรกขออย่าให้เกลือขอให้ปังเลยได้ไหมดอกแรกอ่ะ ขอให้ปังมาเลยได้ไหม โอ้โหอย่าเกลือนะดูทรง
东园一点红，
แถว 3แปลงร่างวายแล้วยังไงจ๊ะ
五条。
ไปกันต่อ แรก โอ้โหเฮ้ย มาสักที สวยแถว3แปลงร่างเป็นวายโอ้โหมันมีสตออีโอ้โหวาสนากูเนาะบวก64 บาท โอ้โหดูทรงแล้วน่าจะเกลือมั้งเนี่ยอ้าวเกลือไป3ไม้3ไม้ติดอะ2ไม้ติดโอ้ แล้วแต่เขาจะให้แล้วกันแล้วแต่จะกรุณาแล้วกันนะ แล้วแต่พี่มาจองเวจะกรุณาผมแล้วกันนะพี่ นะครับ
五条，
โอ้ดูทรงแล้วเกลือครับ
二条，
96 บาทเอามามันจะถึง500ไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย500ขอเถอะ
东园五条，
เฮ้ยถึงไป500แล้วอี400โอ้โหถึง1,000แล้วเรียบร้อย
二条，
โอ้ยซ้อนสปินมาอีกหนึ่งรอบปรบมือพี่ๆน่ารักจังเลยมาจังเวสองเอาเรื่อง โอ้โหซ้อนสปินมาให้อีกหนึ่งดอกเอาดิ หวานเจี๊ยบสิครับพี่จ๋าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> เอ้ยก็นึกว่าจะไม่มานะพี่เล่นเอา ใจให้ใจฟ้ำถ้าเล่นเราใจให้ใจฟ้ำหมดตกใจดิโอ้โหสอนสปินมาอีก10หมุนจะแม่เอาดิครับ ไปครับดูดิว่า free spin ที่ซ้อนเนี่ยมันจะเกลือไหมตอนนี้ บวกเลย1,190แล้วเนี่ย1,100อ้อม 1,200แล้วเอาดิ ใกล้จะถึงบวก 1,500แล้ว
五条，
รางวัลรวมทั้งหมดเรียบร้อยไหมโอ้แถว3สวยงามพารา8ใกล้ถึง 1,500แล้วใกล้บวกถึง 1,500แล้วอู้ยังไงก็ถึงฮะบวกถึง 1,500แล้วเอาวันนี้ก็ขอกำไรสัก 2,000 ขึ้นแล้วกันถ้ามาขนาดนี้ ขอกำไรสัก 2,000 บาทขึ้นแล้วกันเดี๋ยวจัดกิจกรรมแจกพี่ๆเลยวันนี้ นะครับวันนี้มีกิจกรรมทั้งนั้นติดตามกันให้ดีฮะ
二条，
อุ้ย2 3สวยงามพระราม8ยังไงก็เข้าครับแบบนี้นี่ไง160มันได้น้อยจังวะ เอาเรื่องเบื้องเตกไปเนี่ยเฮ้ย ขออีกหนึ่งดอกจังๆอีกหนึ่งดอกจังๆใน6หมุนนี้ขออีกสัก500ไป ขออีกสัก500แถว3 สวยงามพารา8
月五条，
8 8 บาทแล้วแถว2แปลงร่างไปไม่มีตัวโตอู้หูสัญลักษณ์วายเชื่อมโอกเยอะแล้วไม่หมุนไม่กลับด้านมาให้หรอวะ เฮ้ย โอ้ยอีก4หมุนจ้ะพี่ ขออีก4หมุน3หมุนโอ้หมุนทั้งบูทั้งหมุนต้องมา1 2สวยงามพาราเปล312 บาทจัดไป เอ้ยมาอีก3หมุนสุดท้าย ขอเด่นไหมจะแม่เธอ โอ้ย
东园一点红，
มาอีกหนึ่งดอกแปลงร่างไว้แถว3มีต่อไหมนั่นเราไปสวยงามพาราเป้จัดไปเอาดิ เริ่มหมุนสุดท้ายยากเกลือได้ไหมโอ้โหตอนนี้กำไร2,000นะ กำไร2,000ครับผมนะ ขออีกขออีกครับผมดูทรงแล้วมาดีจัดวันนี้ ดูทรงมาดีจัดจริงๆนะเอาดิ ฟรีไม่ต้องเข้าก็ได้แล้วมันนะโขแตกหนกแตกงอกแตกหนักอย่างเดียวก็ได้แล้วมา จังหวะนี้ bet 20นี่แหละไม่ขยับขยายนะครับผมพอใจแล้วได้กำไร2,000ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแน่จริงก็มาอีกเนี่ยหมดสัก27หมุนนี้ก็พอแล้วมั้ง
东园一点红，
เนี่ยอีก20กว่าหมุนเนี่ยพอแล้วฮะขอแตกนอกอย่างเดียว
五条二条，
free spin ไม่ต้องเข้าก็ได้ขอเพิ่มอีกสัก500ไป จะถึงไหมไม่รู้นะ อันนี้จะถึงไหมไม่รู้ฮะ ขอเพิ่มสัก500นะครับเอาพูดหน่อยแล้วกันครับผมไหน
东园一点红，
ละจังหวะนี้ละจังหวะรอเนี่ย นะครับพี่ๆที่จะมาร่วมกิจกรรมทั้ง สมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะครับสมาชิกเก่าเนี่ยบางคนก็ยังทำผิดอยู่แต่สมาชิกใหม่เนี่ยต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าการมาร่วมกิจกรรมของไอ้เจมมันไม่ใช่แค่คุณตอบคำถามถูกเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะไอ้เจมตั้งกติกาไว้ข้อ1 2 3 4อะไรประมาณนี้ทำตามให้ครบตามที่ไอ้เจมบอกข้อ1 2 3ให้มันครบว่าไอ้เจมไม่ทำอะไรบ้างนะครับจะได้ไม่พลาดเพราะบางคนตอบถูกแต่ว่าทำตามกติกาไม่ครบก็อดนะครับไม่มีสิทธิ์ดึงชื่อเข้าไปสุ่มใน เว็บสุ่มนะ เว็บสุ่มแจกนะไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์เข้าวงล้อมหัศจรรย์นะ นั่นแหละถึงบอกว่าอย่าพลาดอย่าพลาด นะครับทำไม่ได้
东园一点红，
แค่นั้นเองฮะอุตส่าห์
五条，
มาดูคลิปมานู่นนี่นั่นตอบถูกแล้วก็แล้วโอ้โหไปตกมาตายไปตายน้ำตื้นแบบนี้น่าเสียดายนะครับและพี่ๆที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะไอ้เจมตอนนี้ใช้วิธีว่า
东园一点红，
ใครที่เคยได้รางวัลสมมุติว่าได้รางวัลวันนี้พรุ่งนี้พี่ๆจะไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลในรอบต่อไปแต่จะมีสิทธิ์ในรอบเว้นไปอีกทีหนึ่งเข้าใจใช่ไหมคือสลับอะ ได้ปุ๊บไม่ได้ค่อยไปได้อีก ได้ครั้งหนึ่งครั้งที่สองไม่ได้แต่จะไปได้ครั้งที่สามเข้าใจใช่ไหมเพื่อเพิ่มอะไรเพื่อเพิ่มโอกาสให้พี่ๆที่ยังไม่ได้ท่านอื่นด้วยเนาะจะได้แฟร์ๆกันจะได้กระจายนิดนึงเนาะเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับแบ่งปันกันไปนะแอดเจมมีกิจกรรมมาให้ร่วมนะมีรางวัลมาให้ตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าทุกคนอยากได้แต่ว่า เนาะเราแบ่งๆกันดีกว่าไม่ต้องห่วงแม่เจมไม่ไปไหนมีกิจกรรมมีรางวัลมาแจกมีเงินมาแจกแน่นอนเพียงแต่พี่ให้ความร่วมมือกับไอ้เจมทำถูกตามกติกานะไม่งั้นโดนเข้าห้องปกครองนะ ใครท้าทายระบบใครท้าทายอำนาจจะถูกใจกับ bet 30ไหมเนี่ยขอกดอีกสักหน่อยนะ ฟรีไม่เข้าไม่เป็นไร อีกสักหน่อยหนึ่งฮะตอนนี้กำไรไม่ถึง 2,000 แล้ว 1,800 แล้วตอนนี้ ขอแตกสักหนึ่งดอกไม่ต้องฟรีก็ได้ขอดอกใหญ่สักดอกไป500มา40เฮ้ย24สวยงาม 54เฮ้ยมา
五条。
นั่นแหละสวย4 5โอ้130กว่าโอ้โหเฮ้ย โอ้น่าจะเข้ามาอีกหน่อยเนาะ น่าจะเข้ามาอีกหน่อยเนาะ
东园一点红。
โอ้โห บวกแค่1,800นะตอนนี้
二条。
ขออีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงนิดเดียวฮะขอนิดเดียวจริง ไม่ออกเลย
东园一
<laughs> เอาไปอยู่โอ้ยเฮ้ย24สวยงามพระราม8เรียบร้อยพอหยุด
东园一点红。
เอาดิ พอไม่ถึงกระช่างถึงเรียบร้อย โอ
东园一点红。
้หวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบพอแค่นั้นเองไม่ต้องเยอะ โอ้โหนะครับ อ่ะ โอเควันนี้มีกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมนะครับฟังให้ดีทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมนะส่งคำตอบกันได้รายละเอียดของกิจกรรมจะอยู่ใน Twitter แอดเจมส์ หินติดล้อในนั้นทั้งหมดไปดูและไปร่วมกิจกรรมในนั้นนะครับโอเค
等我諗下先。
สำหรับวันนี้ครับต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม